ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยรถไฟทรานไซบีเรียนแล้วนะครับ
เอาครับนี่นะครับก็จะมีเป็นเตียงสองข้างนะครับสองฝั่งสำหรับ first class yes how to sleep
Is how to sleep. Take your body, lay it down.
สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Natt Films ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมและอลิสก็จะขอนำพาเพื่อนๆมาชมสถานที่เที่ยวในกรุงมอสโก ก่อนที่เราจะไปรีวิวการนอนบนรถไฟเมกะโปลิสกันอีกที สถานที่ที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นแถวพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงสวนอเล็กซานเดอร์ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวติดกันหลายจุดมาก เรียกว่ามาที่เดียวเที่ยวได้ทั้งวันเลย บรรยากาศทั้งหมดจะสวยขนาดไหน เราไปชมภาพพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ที่นี่ก็จะมีน้ำพุเยอะมากครับ หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปกัน แม้กระทั่งคนรัสเซียเองนะครับ ก็ยังมาเที่ยวที่มอสโก ผมก็มีเพื่อนรัสเซียคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าแม้แต่เขาเองอ่ะเป็นคนรัสเซียแต่ก็ยังไม่เคยมาเที่ยวมอสโกหรือว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเลยจริงๆแล้วผมก็ถ่ายคลิปไว้เยอะมากนะครับ แต่ว่าด้วยฮาร์ดดิสก์พังเรากู้ไฟล์มาให้ชมได้เพียงเท่านี้ ก็แอบรู้สึกเสียดายเหมือนกันครับ แต่ก็หวังว่าคลิปที่พอเหลือมาให้ชมเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ ตอนนี้เริ่มตกค่ำแล้วครับ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจการท่องเที่ยว แล้วก็ต้องมาเตรียมตัวเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกันมาดูกันครับว่าสถานีรถไฟที่นี่เป็นยังไงแล้วบนรถไฟจะเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยรถไฟทรานไซบีเรียนแล้วนะครับ อยู่กันที่สถานีรถไฟ ที่นี่ก็จะมีสถานีรถไฟเยอะมาก หลายสถานี What is the name of this station? <laughs>
Leningradsky.
Leningrad.
Yeah,
Leningrad, right?
Saint Petersburg used to have name Leningrad.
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 Before, while it was Soviet Union. But then they changed name from Leningrad to St. Petersburg. And that's why this station is Leningradskaya, like for Leningrad. You see?
So it's called Leningrad, <laughs> right?
Leningradskaya.
Leningrad Square.
Ленинградский вокзал.
Leningradsky Vokzal.
Yeah, it's like rail station for Leningrad.
ครับก็สถานีรถไฟชื่อเลนินกราดนะครับ เพื่อที่อุทิศให้กับเลนินกราดที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เดี๋ยวยังไงไปหา Google ข้อมูลดูอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ Business Lounge ของสถานีรถไฟเลนินกราดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยรถไฟ Megapolis นะครับ เป็นรถไฟที่เราเห็นรูปแล้วชอบมาก ก็เลยอยากนั่งไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยรถไฟ Megapolis นะครับ ซึ่งรถไฟนี้นะครับก็จะมีแต่เป็น First Class อย่างเดียว นี่ก็เป็นตั๋วของรถไฟ Megapolis นะครับ ก็จะดูเก่าๆหน่อย แต่เราชอบมากเลยตรงที่แบบ มันมีเนี่ย มันมีวิบวิบวับวิบวับไม่รู้เรียกว่าอะไร ดูสวยมาก Yeah, this place. Спасибо.
Спасибо.
และนี่ก็เป็นกาแฟนะครับสำหรับ Business Class หรือว่า First Class สำหรับคนที่นั่งรถไฟ Thank you. แต่ว่าอันนี้ไม่ฟรีนะครับ ก็คือต้องสั่งมาเองเป็นเหมือนเบอริโต้เขาเรียกว่า wrap salmon เราสั่งมากินระหว่างรอรถไฟ ก็สำหรับ Business Lounge ของที่นี่นะครับ ก็ดูเหมือนกับคาเฟ่ธรรมดา ไม่ได้มีอะไรแบบหรูหรามาก แต่ได้ยินมาว่าสำหรับ Business Lounge ของที่สถานีรถไฟอื่นเนี่ย จะดูแบบหรูหราดูดีมาก ตอนนี้ก็5ทุ่ม34แล้ว เดี๋ยวรถไฟจะออกตอนเที่ยงคืน 20 เราก็นั่งชิลในนี้ต่อ ไป หาอะไรกินไปเรื่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะครับ กินหมดเรียบร้อย เดี๋ยวเรารอไปเจอกันดีกว่าว่าที่รถ Megapolis จะเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถไฟ Megapolis เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราขอตัวไปจัดกระเป๋าจัดห้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปดูภาพบรรยากาศการเดินทางขึ้นรถไฟ Megapolis กันได้เลยครับ เอาครับนี่นะครับก็จะมีเป็นเตียงสองข้างนะครับสองฝั่งสำหรับ First Class ก็จะมีที่ให้นอนซ้ายขวา ก็ที่นั่งตรงนี้ก็จะเป็นได้ทั้งที่นอนแล้วก็นั่งได้ด้วยเหมือนกัน <laughs> บอกว่านอนปุ๊บก็นอนเลย <laughs> โอเค แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นกระจกสองฝั่ง <laughs> ที่สามารถมองทะลุได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วบนโต๊ะก็มี <laughs> แล้วบนโต๊ะก็มีเป็นขวดน้ำให้มา2ขวด กับมีเมนูครับ เมนูอาหารเช้า
For breakfast.
Yeah, breakfast
Oh,
เมนูอาหารเช้าให้เราเลือกตอนที่เราขึ้นรถ
it's full menu.
แล้วก็มีเป็นเมนูอาหารอยู่ในเล่ม
Not only aha, it's for everything like service,
อ๋อ
blah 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 blah.
ก็คือในเมนูก็มีทุกอย่างเลยครับ ในเล่มนี้ก็จะมีให้ทั้งบริการทั้งเมนูอาหารต่างๆนานา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกอีกเหมือนกันนะครับ เป็นตรงประตู ซึ่งประตูเนี่ยเขาก็จะมีที่ล็อกตรงนี้ด้วย กับที่ล็อกตรงนี้ ซึ่งที่ล็อกตรงนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเปิดให้อากาศข้างนอกเข้ามาได้ แบบนี้ก็คือจะมีรูอากาศอยู่ แต่ว่าถ้าเราล็อกตรงนี้ อันนี้ก็ประตูก็จะเปิดไม่ได้
ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็มีจอทีวีให้เราเปิดดู อันนี้ก็เป็นเหมือนผ้านะครับ เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดตัวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีเป็นรองเท้าครับ ส่วนตรงนี้ก็มีไม้แขวนเสื้อให้เราแขวนอยู่ 4 อัน ตรงนี้ก็เป็นชั้นวาง แล้วก็มีไฟนะครับ 1 2 3 4 4 ดวง ข้างบนมีไฟอีก 2 ดวง 2 แบบ แล้วก็มีไฟด้านข้างตรงนี้ มีไฟตรงหัวเตียงตรงนู้น ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บกระเป๋าได้ 2-3 ใบเลย ตรงนี้ก็เก็บกระเป๋าได้นะครับ ส่วนโต๊ะตรงนี้นะครับ ก็น่าที่จะเก็บพับได้ด้วย เดี๋ยวไว้เราลองทำดูอีกที ต่อมาครับเป็นหมอน อันนี้ก็คือหมอนที่เราใช้เนี่ยสามารถที่จะถอดออกมาได้ เวลาเราจะนอนมันก็จะนุ่มนะครับ แต่เวลาเรานั่งเราก็ เอา เก็บไว้ข้างใน แล้วก็ ที่นอนครับ เราก็เอาผ้าห่มออกมาได้ แล้วข้างในเนี่ย ก็จะเป็นเบาะสำหรับนอน เราก็ห่มนอนได้เลย Can you show me like how to sleep? Over here?
Down, like lay down.
Yeah, lay down in the bed. อันนี้เดี๋ยวอลิสก็จะสาธิตการนอนนะครับ
How to sleep.
Yes, how to sleep.
Is how to sleep. You take your body, lay it down, and take the blanket and just leave it there.
No, you're not gonna sleep with this?
No, I'm gonna sleep like this. Good night. Pandika. Pandika.
อลิสก็หนีเราไปนอนกันแล้วครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ถูกใจ รวมไปถึงถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากทางเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ